おはようございます。แป้งซังเคียวは言葉第にじゅうななか練習しましょう。เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะทบทวนคำศัพท์ของบทที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งสิคะคำแรกอะไรนะลูก 読んでください。
ไคมัส
どういう意味ですか？
เลี้ยงสัตว์ค่ะ
เลี้ยงสัตว์ อ่า เราเราพูดไปแล้วเนาะว่าสัตว์มีอะไรบ้างนะ例えば
เอ่อ อินุ เนโกะ
犬、猫、
โทริ
あとは鳥、いいですね。はい、これは
มิจิโอะ ฮาชิริมัส
道を走ります。どういう意味ですか？
ขับรถบนถนน
ああ、いいですね。ขับรถบนถนน次、これは
ยามะกะมิเอมัส
山が見えます。どういう意味ですか？
มองเห็น
อ่ามองเห็นอะไรลูกยามะคืออะไร
เอ่อ ภูเขาค่ะ
อ่าいいですねมองเห็นภูเขา แล้วถ้าเราเปลี่ยนจากยามะเป็นคำว่าอะไรดีเคชิกิอ่าคำศัพท์นี้แป้งจังเคยได้ยินไหมเคชิกิคืออะไรลูกเคชิกิ
ไม่เคย
อ่าไม่เป็นไรจะสอนคำศัพท์ใหม่เนาะเพราะว่าคำว่ามีเอมัสเนี่ยมันจะแปลว่ามองเห็นซึ่งไม่ได้ใช้กับยามะอย่างเดียวนะ เราใช้กับคำอื่นเราลองเอามา apply ใช้กับคำอื่นอย่างเช่นคำว่าเคชิกิเคชิกินะคะตัวนี้หมายถึงอะไรดีนะจะวาดรูปแบบไหนดีอ่าสมมุติจะเป็นหน้าต่างเหมือนเดิม แต่ว่าหน้าต่างเนี่ยไม่ได้เป็นภูเขาแหละเซนเซจะวาดแบบเป็นความหมายเซนเซจะวาดภูเขาอีกทำไมเนี่ย <laughs> สมมุติว่าเป็นแบบอะไรสักอย่างฟรึบฟรึบมันเหมือนภูเขาเนาะแป้งจังวาดไปวาดมาก็เหมือนภูเขา <laughs> แม่น้ำนก คือเคชิกิเนี่ยมันเหมือนเป็นคำความหมายกว้างกว้างๆของคำว่ามียามะมีคาวะมีฮานะมันคืออะไรลูกสิ่งที่เอาพวกนี้มารวมประกอบกันมันคืออะไร
วิวทิวทัศน์
เก่งมากสุบาราชิเคชิกิก็คือวิวมองเห็นวิวสมมุติเราจะบอกว่าเอ้ยเนี่ยมองเห็นวิวนอกหน้าต่างมองเห็นวิวนอกหน้าต่างก็窓から景色が見えますเฮ้ยสามารถมองเห็นวิวแบบ素晴らしい景色が見えますสามารถมองเห็นวิวสวยๆได้นะคะอ่ะคำต่อไปไอ้これもう一回
โอโตกะคิโคเอมัส
聞こえますはどういう意味ですか
ได้ยินเสียงค่ะ
อ่าได้ยินเสียงเมื่อกี้อธิบายไปแล้วโอโตะหมายถึงเสียงยังไงนะคะ
เสียง เสียงที่ไม่ได้มาจากสิ่งมีชีวิต
ถูกต้องเสียงที่ไม่ได้เปล่งออกมาจากลำคอเป็นเช่นเสียงประดิษฐ์เสียงดนตรีเสียงคลื่นเสียงอะไรแบบนี้นะคะเราใช้โอโตะสุบาราชิให้ซึกิ
มิจิกะเดคิมัส
อ่า มิจิกะเดคิมัสคืออะไรลูกในรูปตอนแรกมีรถรถเครนรถอะไรเนี่ยรถบดถนนอ่าถนนมันสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะいいですねคำว่าเดคิมัสที่เราเคยเรียนไปแล้วเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะเดคิมัส覚えてますか日本語ができます歌ができますピアノができますできますมันมีความหมาย
ถนน ถนนสร้างเสร็จ สามารถ
สามารถเก่งมากก็คือ can I can do ฉันสามารถทำแต่พอใช้กับสิ่งของมันคือสิ่งนั้นมันสร้างเสร็จสมมติไม่ใช่มิจิเอาอะไรดีแป้งจังเรา apply ใช้กับคำอื่นถ้าไม่บอกว่ามิจิเฮ้ยถนนสร้างคืออะไรที่มันสร้างเสร็จแล้วอีกเราลองนึกคำศัพท์คำอื่นสิเช่นอะไรลูกอะไรที่มันเป็นแบบ
เอ่อ
อาคารเป็นตึกเป็นห้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยคำศัพท์คืออะไรนะเรานึกคำศัพท์ที่เป็นแบบสิ่งปลูกสร้างสิ
เย เย
เออ่าいいですね家ได้家家ができますบ้านสร้างเสร็จแล้วห้างสรรพสินค้าว่าไงนะ
เอ่อ
เด
เดพา
อ่าいいですねデパートหรือพวกビルก็คือตึกนะคะができますที่มันสร้างเสร็จแล้วฉะนั้นคำว่าできますมีความหมายว่า
โต
can ฉันสามารถทำได้หรือคำว่า finish หรือ complete ใช้คำว่า complete ดีกว่าคือมันเสร็จสิ้นนะคะก็คือมันเสร็จแล้วทำเสร็จสมบูรณ์แล้วโอเคอ่ะซึกิこれは
เอ่อเคียวชิสึโอเอ่อฮิคิมัส
ฮิ
ฮิฮิลาฮิ
ฮิฮิอะไรอ่าฮิราคิมัสいいですね
คิมัส
อ่าฮิราคิมัสคันจิตัวนี้เนาะมันอ่านได้อีกเสียงหนึ่งก็คือคำว่าจริงๆต้องเป็นอาอาคิมัสก็ได้ฮิราคิมัสนะคะอ่ะฮิราคิมัสคำนี้แปลว่าอะไรนะลูก
เปิดคอร์ส
อ่าเปิดคอร์สอะไร
เอ่อ
อย่างในรูปเปิดคอร์สอะไร
ทำอาหาร
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนเพิ่มเติมในศัพท์พวกคำนามเนาะตรงนี้คือเขาเขาจะอธิบายว่าคำว่าฮิราคิมัสเนี่ยหมายถึงการ
เปิดคอร์สทำอาหาร
open course สักอย่างอย่างเช่นคอร์สเรียนทำอาหารคอร์สเรียนจูโดคอร์สเรียนจัดดอกไม้แบบนี้เนาะให้いいですね次これは
ชิมไป
心配はどういう意味ですか心配
เออกังวลกังวลใจ
น่าเออน่าเขากังวล心配ครั้งที่แล้วฉันไม่ได้สอนคำศัพท์แบบที่เป็นคำตรงข้ามแล้วเราจำคู่ไปเลย心配กังวลแล้วถ้าแบบหมดความกังวลไปแล้วอ่ะเราจะใช้คำว่าเอาสีสีอะไรดีสีสีดำแล้วกันอ่ะ心配แปลว่ากังวลตรงข้ามกันนะคะ เขียนคันจิไปให้เลย อันชิน อันชิน ลองเดาซิมันจะแปลว่าอะไร ชิมไปแปลว่ากังวลแล้ว แล้วอันชิน
สบายใจเหรอ
อ่า ใกล้เคียงสบายใจ แปลว่าหมดห่วง หมดกังวล เห็นไหมมันตรงข้ามกัน อันชิน คือแบบใจมัน อ่ะเราดูคันจิ ใจ ตัวชิมไป ชิมมันก็คือตัวโคโคโรที่แปลว่าหัวใจ อันนี้ก็ใจเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ใจอันข้างบนเนี่ย มันกังวล แต่ใจข้างล่างเนี่ย มันเริ่มเบาลง ก็คือมันหมดกังวล ความหมายมันก็จะตรงข้ามกันนะคะ อ่ะ ต่อไป ซึกิ อ่ะ เพตโตะวันนั้น อ่ะ เมื่อกี้เราอธิบายไปแล้วเนาะว่าเพตโตะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขออีกรอบนึงสิ ขอภาษาญี่ปุ่นจำคำศัพท์ได้ไหมเอ่ยอ่ะ หนูหนูรู้คำไหนบ้างแป้งจัง ในเพตโตะเนี่ย คำแรก มิเกะจังคืออะไรลูก
เอ่มเนโกะ
เนโกะ
แมว
ช่วงนี้เซนเซแบบเมโกะเมโรเมโรมากเลย เมโรเมโรก็คือคลั่งไคล้บ้าคลั่งเซชอบแมวมากตอนนี้ อ่ะ ซาคุ ซากุระจังนี่คือตัวอะไรลูก ซากุระจัง
เอ่ออินุค่ะ
อินุ いいですね อินุ อ่ะ แล้วเนเนจัง กระต่ายภาษาญี่ปุ่นว่าไงนะ กระต่าย เนเนจัง
อันนี้ไม่รู้
อ่ะ ไม่เป็นไรข้ามไปก่อน ข้ามมาที่ปิโย พิโอจัง ถ้านกว่าไงนก
โทริ
โทริ เต่าได้ไหมเต่า ไม่คุ้นใช่ไหมอ่ะสองคำนี้เซสอนเพิ่มเนาะ ถ้าเป็นมุงจิจังหรือเจ้าเต่าเนี่ยเขาเรียกว่าคาเมะ คาเมะ นะคะ คาเมะก็คือเต่า ส่วนเนเนจัง เนเนจังเซชอบคำนี้มาก อุซากิ ที่ชอบคำนี้เพราะอะไรรู้ไหม สมัยเซเรียนมหาลัยอ่ะ อาจารย์เขาจะแบ่งคลาสเรียนเป็นสองคลาส คืออุซากิกับแพนด้า คือตอนแรกเซก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นอุซากิกับแพนด้า คือเหมือนแบบด้วยความที่เหมือนคนที่เข้ามาเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนเรียนมหาลัย มหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีสองแบบ คือแบบที่เริ่มตั้งแต่ basic เริ่มตั้งแต่นับหนึ่งใหม่กับแบบที่มีพื้น คือเจเป็นคนที่แบบมีพื้นอยู่แล้ว เขาก็เลยให้อยู่คลาสอุซากิ คือไปเร็วได้ กระต่ายมันคือเร็วใช่ไหม เออส่วนคลาสที่แบบเหมือนเริ่มตั้งแต่นับหนึ่งอะแพนด้าก็จะค่อยๆไปช้าๆไปพร้อมกันประมาณนี้นะคะ อ่ะ もう一回読んでください。猫。
เนโกะ
うさぎ。
อุซากิ
鳥。
โทริ
カメ。
คาเมะ
犬。
อินุ
かわいいですね。แป้งจังว่าペット飼っていますか？ペットが飼っていますか？จะถามว่าอะไรนะ
เลี้ยงสัตว์ไหม
ペットอืมいいですねเราจำคำแรกได้คำว่าไคมัสที่แปลว่าเลี้ยงสัตว์จะใช้รูปเตอิมัสเพราะว่าตอนนี้หนูอะเลี้ยงสัตว์อยู่หรือเปล่า อิมัสกะมีไหมคะ
เอ่มอิมาเซน
いませんไปดู
แต่เคยเคยเลี้ยง
อืมอยากเลี้ยงไหมใครใต้ですかใครใต้ですか
ใต้です
何が一番飼いたいですかอยากเลี้ยงอะไรถ้าเราเลี้ยงได้何が一番飼いたいですか
เอ่ออุซากิเดส
ウサギ先生、ウサギを飼ったことがあります。飼ったことがあります。先生ทำไมคะจำได้ไหม ルプタことがあります。ウサギを飼ったことがあります。先生ทำไมเอ่ย
เคย
ละเออเก่งมากยังจำได้สึบาราชิเคยเลี้ยงเจ้ากระต่ายสมัยนั้นชอบเล่า
เคยเลี้ยง
story นึงเป็นคนที่ชอบกระต่ายมากเคยเอาไปโรงเรียนด้วยนะคือเซเลี้ยงประมาณสองตัวแล้วก็ไปโรงเรียนด้วยใช่แล้วก็เอามาลูบอยู่ใต้โต๊ะแล้วเพื่อนก็จะชอบเล่นชอบเล่นแต่จริงๆเจ้ากระต่ายเนี่ยมันถ้ามันตัวเล็กแล้วเราจับมันบ่อยๆมันจะเฉาเออมันก็จะแบบมันก็จะแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยแล้วเซนเซมีวีรกรรมหนึ่งที่แบบเซนเซร้องไห้หนักมากเพราะว่าเซนเซเจ้ากระต่ายเนี่ยได้ได้ได้หมดลมหายใจ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหมแบบเป็นวีรกรรมที่แบบคือกระต่ายเอาง่ายๆมันเป็นเป็นสัตว์ที่ sensitive มากคือถ้าได้ยินเสียงอะไรที่แบบตกใจเสียงฟ้าผ่าเสียงอะไรดังๆเนี่ยมันก็จะช็อกเออ
อืม
หรือเหตุการณ์ที่ทำให้กระต่ายเซนเซไปไปจากโลกนี้ก็คือขวดน้ำทับหัวเซนเซแบบเลยไม่รู้จะพูดยังไงคือเหมือนอ่ะในกรงกระต่ายเนาะมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมันจะมีที่ให้น้ำอ่ะมันจะเป็นขวดไม่รู้แป้งจังเคยเห็นไหมเป็นขวดขวดแล้วแบบ
อ๋อเคยเห็น
เออเออเคยเห็นใช่ไหมที่มันเป็นแบบให้เด็กให้กระต่ายมันเอาจะปากไปจุ่มๆแล้วก็อะไรเงี้ยคือขวดน้ำมันอะคือเซนก็ไม่รู้อีท่าไหนมันไปหล่นทับหัวน้องกระต่ายน้องกระต่ายก็สิ้นลมหายใจเซนก็แบบร้องไห้หนักมากตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณมสามเออนั่นแหละเป็นวีรกรรมนะคะอ่ะต่อไปซึกิอ่ะเราอธิอธิบายโทริไปแล้วเนาะนกใช่ไหมคะลูกอันนี้ล่ะโคเรวะนั่นเดสกะ
เอ่อโคเอะ
โคเอะโคเอะคืออะไรนะเมื่อกี้เราเพิ่งพูดไป
เสียงของสิ่งมีชีวิต
อ่าเสียงเสียงที่ออกเปล่งออกมาจากลำคออย่างเช่นเสียงของคนตะโกนเสียงโคเอะหรือเสียงร้องเพลงเสียงนกร้องแบบนี้ได้หมดเลยให้โคเรวะ
นามิ
อ่านามินามิจะใช้โคเอะหรือโอโตะนะ
เอ่อโอโตะค่ะ
อ่านามิคือเสียงคลื่นอ่าเราได้ยินเสียงคลื่นนามิโนโอโตกะคำว่าได้ยินคืออะไรนะ
คิโคเอมัส
素晴らしいこれは
ฮานาบิ
ฮานาบิขอคำศัพท์อีกหนึ่งคำที่ใช้คำว่าฮานะอะไรนะฮานาบิคืออะไรนะลูกตามรูปเลย
พลุค่ะ
พลุอ่าพลุหรือดอกไม้ไฟฮานะตัวนี้คือดอกไม้ฮานะตัวนี้ดอกไม้บิก็คือไฟดอกไม้ไฟแล้วฮานามิคืออะไรนะฮานามิฮานามิคืออะไรขนมข้าวเกรียบกุ้งไม่ใช่นะลูก <laughs> ฮานามิคืออะไร <laughs> ที่คนญี่ปุ่นเขาชอบไปซากุระโอมิตาริโอซาเกะโนนดาริอุตาตาริเตรุจิคิเขาทำอะไรคะฮานามิ
ไปดูดอกไม้
いいですねฮานามิก็คือการไปชมดอกไม้นะคะ ตอนที่เจไปเรียนแลกเปลี่ยนเนาะแบบนี่มันเป็นเทศกาลที่แบบ enjoy มากคล้ายๆไปแคมปิ้งทุกคนคือแบบว่าซื้อของกินไปนั่งปิกนิกกลางสวนแล้วก็ชมดอกไม้เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้แบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนเซนเป็นอะไรที่แบบว่าสงบ คือมันไม่วุ่นวายนะอาจจะเจอาจจะไปเมืองที่ที่เขาไม่ได้จัดยิ่งใหญ่ด้วยแหละก็เลยแบบว่าสนุกมากที่ไทยที่ไทยมีไหมคือเทศกาลชมดอกไม้ มีเนาะแต่ไม่ได้จัดเป็นแบบว่าประจำปี
ไม่ ไม่รู้
ไม่เคยไปใช่ไหมแบบเมื่อก่อนมันก็จะมีแบบที่เชียงใหม่เขาจะชอบจัดแบบเออแต่มันก็ไม่ได้แบบนั่งชมอะไรขนาดนั้นเป็นจัดดอกไม้เป็นเป็นสวนเป็นอะไรอย่างนี้ไปเนาะอ่ะต่อไปเสียชอบพาออกนอกทะเล
ใช่ไม่ไม่ค่อยมีจัด
โกเรวะ
โดกุ
โดกุคืออะไรลูกโดกุ
เครื่องมือ
อ่าเครื่องมือเป็นคำศัพท์กว้างๆโดกุเครื่องมือเครื่องใช้ผู้อุปกรณ์ทำความสะอาดก็ใช่อุปกรณ์ช่างก็ใช่นะคะเครื่องมือไอโซเรวะเออโคเรวะ
พวก
คารานะอ่านว่าอะไรนะ
ครี
คุรินิ
ครีนิงกุ
อ่าก็คือการทำไมคะ
ครี อ่า
ตามความหมายภาษาอังกฤษเลย
ลาซักรีด
อ่าลานซักรีด cleaning ก็คือการซักรีดซักเสื้อผ้าเนาะก็เรียกว่าคำศัพท์ทำไมง่ายจังเลย <laughs> ก็เรียกว่า
เอ
เย่อ่ะเย่แปลว่าอะไรนะ
แปลว่าบ้านค่ะ
บ้านและอีกคำหนึ่งที่แปลว่าบ้านเหมือนกันคือคำว่า
อุจิ
ต่างกันยังไงนะเอกับอุจิ
เอ่ม เอน่าจะเป็นแค่ตัวบ้าน
ตัวบ้านภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร
ที่ไม่มีคน
อ่าไม่มีคน H O U S E ใช่ไหมคะมันจะเป็นเหมือน house คือซื้อบ้านอยากจะซื้อบ้านหนึ่งหลัง เอโอใครใจอยากซื้อบ้านแต่บอกว่าเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะ ใช้คำว่าอะไรลูกอูจิเอะอะไรคะ
โอ อุจิ อุจิ
กลับบ้าน
เอ่ม
ค่ะ
คาเอริมัส
素晴らしい。うちへ帰ります。うちへ帰ります。น้อยมากที่จะได้ยินคำว่า เอ帰りますกลับบ้าน คือคำว่าอุจิเนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบ home บ้านฉัน บ้านของฉัน บ้านที่มีคนอยู่ บ้านที่มีคนอาศัยนะคะ โอเค อ่ะซิกิโคเรวะ
แมนชั่น
อ่ะ mansion
แมนชั่น
เอ้ยที่ไหนมันชันก็คืออาคารที่แบบคล้ายๆคอนโดเป็นตึกที่มีหลายชั้นนะคะ
แมนชั่น
คืออ่านเจเรอธิบายตรงนี้ image ของคนไทยคือคำว่าเอ อุจิอะไรเงี้ยคำว่าบ้านอะเราก็มองภาพว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นอาคารที่มีหลังคา มีบ้าน มีรั้ว มีรั้วขอบรอบรอบนอก มีสวน มีอะไรเงี้ยใช่ไหม image ของเซคืออย่างนั้นนะกลับบ้าน คือที่ญี่ปุ่นอะคำว่าบ้านของเขาก็คือห้อง ห้องของเขาก็คือบ้าน เจตอนแรกเจก็ไม่เข้าใจว่ากลับบ้าน เจก็นึกว่าบ้านเพื่อนก็คือบ้านเป็นหลังๆ เพราะว่าด้วยความที่เราแบบเออเออเราอยู่ที่ไทยบ้านก็คือเป็นหลังๆ แต่พอไปเออที่ญี่ปุ่นน่ะเหมือน การที่จะมีพื้นที่บ้านหลังนึงเนี่ยมันมันมันค่อนข้างแพง เขาก็เลยนิยมที่จะอยู่กันเป็นแบบแมนชั่นแบบเมื่อกี้ที่เป็นเป็นห้องห้องคือการที่เขาอยู่เป็นห้องห้องแบบเนี้ยเขาก็จะเรียกห้องนั้นว่าเป็นบ้านเหมือนกันนะคะฉะนั้นคำว่าบ้านบ้านจริงๆแล้วในในคนเวลาคนญี่ปุ่นพูดถึงบ้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่หลังๆแบบนี้คำว่าบ้านของเขาก็คือห้องที่เขาอยู่นะคะโอเคต่อไปคือเรียกว่า
คิทเช่น
kitchen kitchen อีกคำหนึ่งที่แปลว่า kitchen ความหมายเหมือน kitchen เหมือนกันคืออะไรนะจำได้ไหมเอ่ยได้
เออ
ได้อะไรได้เดี๋ยวเดี๋ยวคันจิ
นึกไม่ออก
ได้เซก็ลืมคันจิไดโดโคโรกำลังนึกคำว่าโดโคโรโดโคโรเดี๋ยวนะเส้นไหนก่อนวะ เซจะมาโป๊ะตามนี้ไม่ได้แบบนี้ไหมเอออะไรประมาณนี้ <laughs> ไดโดโคโรนะคะที่แปลว่าครัวไดโดโคโรแป้งจะลองไป search ดูเนาะมันจะมีคันจิด้วยไดโคโรไดโดโคโรก็หมายถึงครัวเหมือนกันนะคะอ่าต่อไปจะหมดหรือยังเจรีวิวคำศัพท์นานมากเลยค่ะรอบนี้อ่านี่ไงคำว่าเคียวชิสึที่เราเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะมีอะไรบ้างเคียวชิสึแบบไหนบ้างเอาอย่าเพิ่งไปอันแรกคืออะไรลูกห้องเรียนหรือคลาสเรียนทำอาหารเรียกว่าอะไรนะ
เออ เรียวหลีเรียวหลี
อ่าเรียวริเกียวชิสึแล้วถ้าเล่นเล่นจูโดล่ะจูโดเคียวชิสึอันนี้ล่ะอ่าแล้วถ้าจัดดอกไม้เรียกว่าอะไรนะ
เรียวหลีคือ จูโด อา ฮานะฮานะ
เออฮานะฮานะแปลว่าดอกไม้ถูกต้องแต่ว่าจะมีศัพท์เฉพาะที่ว่าเป็นเป็นศิลปะการจัดดอกไม้เลยเขาจะใช้คำว่าคาโด
คาโด
คาโดนะคะลูกคาโดอ่าคาโดเคียวชิสึก็คือคลาสเรียนจัดดอกไม้นะคะที่ญี่ปุ่นเคยเคยไป take course อาคาโดอีกคำหนึ่งเขาจะเรียกว่าอิเคบานะก็ได้เคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
อ่าหนูเคยได้ยินคำว่าอิเคบานะใช่ไหมลูกอิเคบานะเซเพิ่งสอนเด็กๆให้ให้ทำอิเคบานะไปนะคะคืออิเคบานะเนี่ยมันก็คือบานะเนี่ยมันมาจากคำว่าฮานะที่แปลว่าดอกไม้อิเคก็คือการเสียบการปักนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่การแบบเขาเรียกอะไรมันมีหลักการนะลูกแบบเซก็เพิ่งไปศึกษามาเหมือนกันสมมติว่านี้เป็นฐานเนี่ยมันจะต้องมีแบบสามจุดเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บประมาณนี้คือสมมติว่ามีตัวหลักตัวนี้คือสวรรค์ตรงนี้เป็นเซกำลังนึกคำศัพท์เป็นมนุษย์อะจำคำศัพท์ไม่ได้แล้วก็ตรงนี้เป็นสุจิดินคือเหมือนกับว่าองค์ประกอบแบบจะต้องตรงนี้ห่างกันเจ็ดตรงนี้ห่างกันสามอะไรเงี้ยคือมันมีมันมีมันมี detail เยอะกว่านั้นนะคะฉะนั้นการจัดดอกไม้มันไม่ใช่ว่าปักปักปักแล้วจบนะคะมันต้องมีความ balance เดี๋ยวคราวหน้าเจจะเอาสไลด์มาให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปเขาเรียกว่า party room ทับศัพท์เลยคืออะไรคะลูก
เอ่อปาร์ตี้
อ่าห้องสำหรับที่ไว้จัดปาร์ตี้これは
เอ่อ
อะไรเอ่ยคันจิตัวนี้อ่านได้สองเสียงนะ
อุตะ
อ่านว่าอะไรนะ ในบทนี้เขาให้เราอ่านคาตะอีเดสเนะ
อุตะ อ๋อ
คาตะหรืออ่านว่าโฮก็ได้ค่ะ
คาตะ
แต่ว่าในบริบทนี้เขาต้องการสื่อว่าโคโนคาตะท่านนี้โคโนคาตะซึ่งคาตะเนี้ยเป็นคำสุภาพของคำว่าฮิโตะอ๋อโดยปกติสมมติเราจะบอกว่าเฮ้ยคนนั้นน่ะคือใครโคโนะคนนั้นโซโนฮิโตะวะดาเดสกาโซโนฮิโตะวะดาเดสกาอันนี้เป็นแบบพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรกันเองไม่ได้สุภาพมากแต่พอแบบเฮ้ยเป็นผู้อาวุโสสมมติว่าเป็นอาจารย์อาจารย์เป็นด็อกเตอร์หรือเป็นคุณหมอเนี่ยเป็นคนที่อาวุโสกว่าเราเนี่ยเราก็ต้องยกย่องเขานิดนึงเนาะเราก็จะแบบโซโนคาตาวะโดนาตาเดสกาเฮ้ยมันเนี่ยอันจะเขียนเปรียบเทียบให้ละกันว่าความต่างมันคืออะไรนะคะคือถ้าพูดแบบ basic โซโนฮิโตวะเนี่ยศัพท์ศัพท์ที่ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบดาเลเดสกาอ่ะอันนี้เป็นคำแบบสามัญปกติทั่วไปใช่ไหมฮิโตะกับดาเลแต่พอเราใช้ว่าโซโนโอโอตัวโซตัวโซโซโนคาตาวะจะใช้ดาเลก็ได้แต่มันก็ดูไม่ไปไปด้วยกันเพราะว่าคาตาเนี่ยสุภาพแล้วเราจะใช้คำว่าโดนาตะนะคะโดนาตะความหมายเหมือนดาเลเลยแต่ว่าสุภาพสุภาพกว่านะคะโดนาตะเดสกาอ่าแป้งจังคุ้นคุ้นไหม <laughs> อาจจะคุ้นอันข้างบนเนาะเพราะพูดปกติเราจะพูดอันข้างบนมากกว่านะคะโอเคอันนี้เวลาเราใช้เนาะคือถามว่าเราใช้อันแบบข้างบนเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ดูดูไม่สุภาพหรืออะไรนะมันก็ดูแบบปกติแต่พอเราแบบรู้บริบทว่าในสถานการณ์เนี้ยเราเราควรจะยกย่องเขานะอย่างเช่นสมมติเป็นคนที่เราไม่รู้จักแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยเออเราเราจะกล่าวถึงท่านนั้นเนี่ยเราใช้แบบนี้มันก็จะดูน่ารักดูแบบไม่ใช่น่ารักสิดูแบบให้เกียรติเขานิดนึงเนาะแต่ถ้าถามว่าเราใช้เนี่ยเขาก็เข้าใจมันมันสื่อได้เหมือนกันลูกสื่อความหมายได้เหมือนกันแต่แค่บริบทของความสุภาพเฉยๆนะคะโอเคหมดหรือยังนะคำศัพท์บทนี้จริงๆมันก็น่าจะมีแหละอ๋อนี่ไงคำว่าโกะหรืออาโตะแปลว่าอะไรนะ
เอ่อหลังจากนั้น
อ่าหลังจากตอนแรกแบบหน้ายังไม่แต่งพอแต่งก็สวยขึ้นทันทีชิกะคืออะไรนะชิกะ
เอ่อเพียงแค่เหลือเพียงแค่
เพียงแค่ อ่ะชิกะตัวนี้เป็นไวยากรณ์นะคะแต่ถ้าเป็นคำที่เป็นคำศัพท์ทั่วไปมันมีความหมายความหมายว่ากวางนะจ๊ะกวางถ้าเป็นคำนามนะตัวนี้จะแปลว่ากวางชิกะชิกะคือกวางไปนะเราได้คำศัพท์ของสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์อีกคำหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้ามาเป็นไวยากรณ์ปุ๊บเราใช้ชิกะเฮ้ยแต่ทำไมข้างหลังเป็นรูปปฏิเสธอ่ะมันไม่ได้เป็นหมายความว่าไม่มีเพียงแค่ร้อยเยนมันไม่ได้เป็นความหมายเชิงปฏิเสธนะคะชิกะเนี่ยมันแปลว่า only เพียงแค่ใช่ไหมคะมีความหมายคำว่าอานิมาเซนเนี่ยมันไม่ได้ปฏิเสธนะมันบอกว่ามีเท่าไหร่ลูกมีเพียงแค่เท่าไหร่
มีเพียงแค่ร้อยเยน
เออมีเพียงแค่ร้อยเยน เราเห็นมันเป็นรูปปฏิเสธก็จริงแต่ความหมายไม่ได้ปฏิเสธนะคะมันจะให้ความรู้สึกว่าฉันมีแบบมีน้อยมีแบบมันมันมันให้ความหมายในแง่ลบนิดนึงฉันเหลือเงินแค่นี้เองฉันเหลือเงินแค่ร้อยเยนอ่ะมันจะให้ความหมายแบบอีกแบบหนึ่งนะคะหมดหรือยังอ่ะหมดแล้วทบทวนอีกรอบหนึ่งแบบรวดเร็วเลยこれは
買います
はいこれは
เอ่อมิจิมิจิกะ
มิ
ฮาชิริมัส
道を走ります。
あมิจิมิจิโอฮาชิริมัส
はいこれは
ยามะกะมิเอมัส
これは
โอโตกะคิโคเอมัส
これは
มิจิกะเดคิมัส
これは
เคียวชิสึเคียวชิสึกะคิราคิมัส
教室を開きます。もう一回、教室を開きます。
อ๋อเคียวชิสึโอฮิ เคียวชิสึโอฮิราคิมัส
はい、これは
ชินไป
これは
เพโต
これは
โทริ
これは
โคเอะ
これは
นามิ
これは
ฮานาบิ
これは
โดกุ
これは
เอ่อคลีน
クリ
คลีนคลีนนิ่ง
อ่าクリーニングもう一回クリーニング
คลีนนิ่งกุ
อ่าอ่าแบบญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นก็จะลงท้ายแบบอุอุโอโออะไรอย่างเงี้ยค่ะクリーニングこれは
คลีนนิ่งกุ เอ
これは
แมนชั่น
これは
คิทเช่น
はいこれはเอาคำเดียวก่อนเลย
เคียวชิสึ
มันอ่าที่รวมกันว่าเคียวชิสึให้これは
ปาร์ตี้รูมุ
はいでこれは
คาตะ
これは
เอ่อ
ใช้คำว่าอะไรนะสั้นๆอ่าโกะหรืออาโตะให้โกเรวะมีมีมาให้แล้ว
โกอาโตะ ชิกะ
อ่าโอเคหมดแล้วเนาะอ่าหมดแล้วโอเคแป้งฟังสุบาราชิเก่งมากค่ะวันนี้คือแบบไอ้จริงๆอาจารย์ก็คือสอบคำศัพท์แป้งจังไปในตัวแล้วคือก็หนูก็คือผ่านทุกคำนะคะ <laughs> ไอ้โอเมเดโตโกไซมัสนะคะอ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ